ต่อต่อต่อ ตื่นนอนแล้วนั่นน่ะ โล ตื่นนอนแล้วโลดูดู ดูหน้าดูหน้า ดูหน้า นี่ยังได้ลูกโป่งไม่ไม่ได้หวัดดีช่องเลยวันนี้ ไอ้เจ้านี้จะไปไหนแล้วนี่นี่ไปไหนอีกแล้วนี่ ฮะ ฮะ โอ้โอ้ชนกันอืม นั่นนั่นนั่น อืมเออเออเออ เออเออ
เฮ้ยสีชมพูหายไปไหน
น่ะเออเออโล
สีชมพูหาย
เรียกโลดิโล
จากนี้
โลมาเร็ว เออ ฮะฮะ อาเอ เออไหนอแออยู่ไหนอะ เออ อแออยู่ไหนเนาะ อืมอแออแอ แอแอ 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 ใครเนี่ยบาดโอยเต้แต่เองเนาะ เอาแอ เออเออ โอ้เข้าตา
โยเบก น่าไปถึงเลยเนาะ
ใครเอาดินใส่เนี่ย เดี๋ยวเข้าตาอีกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวดินมันอยู่ข้างในมันจะเข้าตาหนู เออเอาไปไป เออ เออเออเออ เออเออเออ อัน
นุ่งหอยสมุ แบกหอยบะโรมือเต้นะติมาคาง
เวทปะจุงตซาร์ ปะจุงซาแต่แบบนู้นนะ ปะจุงตซาร์ปะจะเลยปะจุงตซาร์ โอ้นั่นแหละ ไปเล่นชอบไปเล่นที่มือเอแคบๆอย่างนั้นแหละทีนี้ไม่มีอะไรเล่นเลย เออ มีเลย แตกแล้ว เออไม่มีอะไรเล่นเลย ก็ยายบอกแล้วว่าจะไปเล่นที่แคบๆหนูก็ไปไง ด้าทำอะไรอยู่ลูกอยู่นี่มันแตกอยู่นี่แล้วด้า อืมร่องรอยมันอยู่นี่ลูก เนี่ยเศษมันอยู่นี่ลูก เออนั่นไปขึ้นรถอีกแล้วตัวแสบเอ้ย ทำอะไรนั่นน่ะ ฮะ ทำอะไรยืนยิ้มทำอะไรมานี่ ฮะ เออ เออเออ เออ ฮะ ฮะ เจ๊เจ๊ นะ ฮะเจ๊เจ๊ เฮ้ยคนตื่นนอนใหม่ อ่ะคนตื่นนอนใหม่อ่ะ อ่ะจีจี จีจีทำอะไรลูก เออเออ จีจี
เยอะมาก มานี่
จีจี
โยโย่ดีๆว่ะ
นู่นไงเก้าอี้หนูอยู่นู่น เก้าอี้หนูอยู่กับแม่นู่น
รอเองนะ
ไม่ได้อยู่กับยายนู่นน่ะอี้อยู่กับแม่นู่น
รอเองก็ด้วย
เอาเก้าอี้นั้นออกมาให้น้องหน่อย
ก็อีนูนู่ก็อีนูก็ต่อเอง
เอออันนี้ อี อ่ะอีอีอี
ตีมาลิงตื้อไว้มาลิง อีโรโน
ฮะทำไมทำไม ติดเก้าอี้อะไรติดอ่ะ ไหนเอาขึ้นดิอะไรติดเก้าอี้อ่ะ
ลิงติม
นั่นอ่ะ
มาลิงตาดิหอยจี
คืออะไรติด อะไรติดเก้าอี้
ดูจึงแหง
เออ
กอบบอล
อะไรติด สงสัยอ้าวสองคน อะไรติดอี้ อะไรติด อะไรติดอี้ เกิดอาการสงสัยเออ ด้าเขียนนั่นแหละเอออะไรติดนะ ด้าสงสัยใหญ่เลย มันคืออะไรเนาะ โอ้ยอย่าอย่าไปตีมัน นั่นนั่น โอ้มามาเอามาให้ยายดูที่อย่ามันเป็นอะไรอย่างมันนี้ มันคืออะไร ฮะ โอวัลติน ใครเอาโอวัลตินมาติดอือ อือ ใครเอาโอวัลตินมาติดอืม หาผ้ามาเช็ดเร็ว พี่ใหม่เอาผ้าคีริ้วมาเช็ดโต๊ะให้น้องก่อนเร็ว เอาขึ้นนี่เอา เอาขึ้นนี่เอา อันนี้ไม่ต้องขี่มัน
ที่ไหน
ฮะ โอ้ย มันไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่นั่น
ใหญ่ เอา ได้ นี่นั่นนี่
เอาเข้ากรงคืนนาที
นู่นน่ะอี้นู่นน่ะอี้อี้เห็นไหมน่ะอี้ น่ะอี้ อืมอี้อี้
หายไปไหนแล้ว และไหน
ฮะ เอออะไรติดไม่รู้เอาไว้นี่เออ โอวัลตินใครทำโอวัลตินเปื้อน
ตุ้มเลย
เออ ดิดไว้เลย ไม่ต้องนั่งเลย เอ๊ะกินเนี่ยโกรธทำไมนะก็โอ๊ย
ตัวใด
ยังสงสัยอยู่
ตัวโดย
ยังสงสัยมากมาย โอวัลตินลูกโอวัลติน
ที่ไหน
อืม โอวัลติน
ที่ไหนเนาะ
อืม
ที่ไหน ชอบไปไหนที่ไหน
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน จะเอาไปไหน ไอ้เจ้านี่หวงแต่เก้าอี้เลยเฮ้ย อี้แหละ อี้แหละ หวงจังเก้าอี้อ่ะ อืม ใครฮะใครวะ ใจวะใจวะ ฮะ ใจ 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 โอ้ย แล้วมาชนยายทำไม ฮะ ใจ เออใจ เออ แว แวอยู่ไหน ไหนยายแตนอยู่ไหนยายแตน
เดินไป
แตนไปไหน
เดินต่อไปอ่ะ
แตนแตน
เดินเดินเดิน
แตนแตนเลย
เดินเดินแล้ว
แตนแตนไปไหนนะ
เดินเดิน
เนี่ยแตนแตน อืม ตะจูดโอ้ ไม่ชนไม่ชนไม่ชน แต่กิทานเนี่ย รับทุงยังชีพพงเนี่ย ทหารพันศึกบ่
บอ
ครับครับ
บอ
บ่บ่อยู่ไหน
บอจะทำ
เออเหรอ
ทำบุญ
เออ
นายเลย
อืออือ
ตับเปียวเตย
เออเหรอ
อะไรนะ
เอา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 
นี่
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันอย่านั่นกัน
เอา เอาเอา เอา เอา ไหน
ทำไมอ่ะทำไมนะจะไปร้องทำอะไร
อะไร
อืมเจ๊เจ๊